เข้าสู่ในช่วงม.5 เทอม2นะครับหลังจากเหตุการณ์ที่อาจารย์เปิ้ลพูดถึงก็คือในเรื่องของเหตุการณ์การปฏิวัติต่างๆในประเทศต่างๆอันเนื่องมาจากการพัฒนาทางด้าน social contract นะหรือว่าสัญญาประชาคมนะครับเรามาดูในภาคของการผลิตและภาคของเศรษฐกิจกันบ้างนะครับผมในยุคนี้ก็คือยุคการเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับก็คือตั้งแต่ปี 1750 เป็นต้นมานะครับถึงประมาณปี 1850 นะครับอุตสาหกรรมแรกนะครับผมที่ มีการผลิตนะฮะเกิดขึ้นก็คืออุตสาหกรรมการทอผ้านะฮะหรือว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอนั่นเองนะฮะเนื่องจากว่าโอเคครับ อังกฤษใช่ไหมฮะเริ่มเดินทางไปล่าอาณานิคมละนะฮะแล้วก็ดินแดน ที่ถือว่าเป็นแหล่งทรัพยากรหลักของเขาก็คืออินเดียใช่ไหมครับซึ่งอินเดียเป็นแหล่งในการปลูกฝ้ายที่ค่อนข้างขนาดใหญ่อันดับต้นๆของโลกนะก็ได้อาศัยฝ้ายเหล่านั้นนะฮะหรือว่าผ้าเหล่านั้นนะครับผม เป็นวัตถุดิบในการผลิตนะครับผมประกอบกับมีการคิดค้นในเรื่องของ เครื่องจักรไอน้ำนะครับของเจมส์วัตต์นะครับผมหลังจากนั้นฮะไอ้พวกเครื่องจักรไอน้ำเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเรื่องของโรงงานในการทอผ้าในการทำสิ่งทอต่างๆเกิดขึ้นทั่วยุโรปโดยเฉพาะที่อังกฤษนะครับผมและในขณะเดียวกันนะก็เริ่มมีการใช้ถ่านหินนะครับผมใช้ถ่านหินเกิดขึ้นนะครับประกอบกับในเรื่องของเครื่องจักรไอน้ำมันก็เริ่มเกิดการทำรถไฟนะฮะหรือว่าหัวจักรรถไฟก่อให้เกิดการเดินทางนะครับผมไปมาหาสู่กันมากขึ้นนะครับผมเกิดการขยายตัวของเมืองเกิดการหลั่งไหลของคนจากชนบทนะฮะเข้ามาสู่ในเมืองนะครับผมเพื่อมาเป็นแรงงานใน โรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นธีมหรือว่าเป็นคอนเซ็ปต์คร่าวๆในเทอมนี้นะครับผมก่อให้เกิดการจ้างงานนะครับก่อให้เกิดการจ้างงานเกิดแนวคิดต่างๆที่สอดคล้องกับเรื่องของอุตสาหกรรมเช่น division of labor ใช่ไหมฮะในของแนวคิดของอดัมสมิธหรือว่าการแบ่งงานการทำตามความถนัดเพื่อให้มี productivity ที่สูงขึ้นนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันครับจากในภาพเนาะการเกิดขึ้นของโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้ถ่านหินนะครับมันก็จะส่งเอฟเฟกต์ผลเสียทางด้านสิ่งแวดล้อมนะฮะเช่นเกิด ฝนกรดนะครับผมเกิด มลภาวะทางอากาศต่างๆมากมายโดยเฉพาะในอังกฤษเนาะอะไรประมาณนี้ฮะมันก็จะส่งผลเสียทางด้านสุขภาพด้วยในขณะเดียวกันฮะเมื่อมีการใช้แรงงานในอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้นนะฮะเมื่อมีการพัฒนาเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นแรงงานก็ลดบทบาทลงความจำเป็นก็น้อยลงและค่าแรงก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่คิดต้นทุนนะครับผมแรงงานส่วนหนึ่งก็จะถูก lay off นะครับผมถูกขับไล่แล้วก็ถูกกดขี่ค่าแรงมันก็เลยก่อให้เกิดนักคิดทางเขาเรียกว่านักเศรษฐศาสตร์การเมืองคนหนึ่งนะครับที่พยายามที่จะปฏิรูป ปฏิวัติสังคมโดยเฉพาะสังคมด้านทุนนิยมนะคนนั้นก็คือคาร์ล มาร์กซ์นะฮะเป็นชาวเยอรมันนั่นเองนะครับผมเป็นคนคิดค้นฮะ ทฤษฎีทางการเมืองต่างๆซึ่งในระยะหลังก็พัฒนากลายเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์แล้วก็แนวทางการปกครองแบบสังคมนิยมในระยะหลังเพื่อสร้างความเท่าเทียมกันของคนในสังคมนะครับผมแต่มันเริ่มมาจากการกดขี่แรงงานนะครับผมเพราะว่ากลุ่มแรงงานนี่เป็นกลุ่มคนที่ถูกกดขี่เป็นชนชั้นแรกๆในยุคของปฏิวัติอุตสาหกรรมในขณะเดียวกันนะฮะในช่วงนั้นมันก็จะเกิดนักคิดทางด้านเศรษฐศาสตร์นะฮะอย่างเช่นอดัมสมิธ นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมในการคิดคำนวณเรื่องของค่าแรง ผลกำไรที่เหมาะสมในการที่จะ ผลิตสินค้าต่างๆนะครับผม ต่อมาครับเริ่มมีการพัฒนาทางด้านเศรษฐศาสตร์และพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเข้าสู่ยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่2นะครับผมในประมาณปี 1870 สิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่2ก็คือการใช้เหล็กนะฮะมาเป็นในการสร้างโครงสร้างตึกหรือว่าสิ่งอาคารก่อสร้างต่างๆเกิดขึ้นในยุโรปนะฮะอย่างเช่นที่ฝรั่งเศสนะฮะมีการสร้างหอไอเฟลประมาณปี 1889 ประมาณนั้นนะฮะอาจารย์ เวลาชัวร์ๆก็จะประมาณนั้นนะมีการใช้โครงสร้างเหล็กในการสร้างตึกสูงที่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็หอคอยบิ๊กเบนด้วยนะภาพจากหอคอยบิ๊กเบนเราก็จะเห็นว่ามันเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมก็คือมีการใช้นาฬิกาเกิดขึ้นฮะมีการแบ่งเวลาเป็น time zone ทั่วโลกฮะศูนย์กลางอยู่ที่กรีนิชนะฮะประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับผม6เทอม1นะฮะซึ่งเราก็จะเจออีก2ปีนะฮะในช่วงไทม์ไลน์นี้นะครับเมื่อกี้อาจารย์พูดในแง่ของเศรษฐกิจใช่ป่ะครับในแง่ของการผลิตที่มันเกิดขึ้นในการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นมาดูเอฟเฟกต์นะฮะผลกระทบทางด้านการเมืองนะครับในเรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นนะครับผมแน่นอนครับการปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้ GDP หรือว่ารายได้ภายในประเทศในยุโรปนะฮะมันเติบโตมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันนะฮะพื้นที่ประเทศในยุโรปจะค่อนข้างเล็กใช่ป่ะฮะการหา อาณานิคมก็ย่อมเป็นสิ่งสำคัญและสิ่งจำเป็นเนาะเพราะว่าจะต้องใช้ทรัพยากรใช้ วัตถุดิบต่างๆนะครับก็เริ่มเกิดการขยายตัวของจักรวรรดินิยมค่อนข้างมากนะครับผมจะเห็นไว้ว่าในยุคนี้ครับมันก็เกิดการลุกลามพื้นที่ต่างๆเช่นในจีนในอินเดียแล้วก็ในสยามประเทศของเราเลยก็ว่าได้ฮะเช่นเหตุการณ์สงครามฝิ่นครับปี 1860 นะครับ ในระยะนั้นนะฮะ อินเดียอังกฤษนะฮะต้องการที่จะให้จีนเปิดเส้นทางทางการค้านะฮะแต่จีนไม่ยอมเปิดนะครับก็เลยใช้ฝิ่นนะฮะจากอินเดียนะฮะส่งนำเข้าไปที่ประเทศจีนฮะแล้วทำให้คนจีนแบบว่าโอเคติดฝิ่นมากยิ่งขึ้นแบบติดฝิ่นงอมแงมเลยก็ว่าได้นะฮะเหมือนเป็น สาเหตุหนึ่งที่ทำให้โอเคจีนต้องเสียสิทธิพิเศษนอกอาณาเขตเช่นเดียวกับสยามของเราฮะก็จะเป็นตรงกับช่วงเดียวกับวิกฤตปากน้ำฮะรศ112เนาะซึ่งนะฮะหลายๆคนอาจจะเคยเรียนกันในระดับม.ต้นนะแต่อาจจะเรียนในลักษณะผิวเผินนะฮะเขาเรียกว่าเป็นยุคของการขยายตัวของด้านจักรวรรดินิยมนะครับผมในการล่าอาณานิคมแต่ในขณะเดียวกันฮะหลังจากการขยายตัวของจักรวรรดินิยมเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งของตัวเขาเองก็คือจักรวรรดินิยมตีกันเองนะครับผมประเทศพวกอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันรัสเซียอิตาลีญี่ปุ่นพวกนี้ฮะตีกันเองฮะจนลุกลามกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่1นะครับผม ที่จริงสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยมันน่าจะเกิดก่อนหน้านั้นแล้วล่ะแต่มันเกิดจากมันไม่มีเหตุนะฮะที่จะทำให้โอเคเกิดการทำสงครามแต่ชนวนเกิดเหตุก็คือการลอบปลงพระชนม์นะฮะ เจ้าชายฟรานซ์เฟอร์ดินานด์นะครับของออสเตรียฮังการีนะฮะในพื้นที่ของประเทศเซอร์เบียในพื้นที่ตรงนั้นนะฮะซึ่งอยู่ภายใต้การสนับสนุนของรัสเซียนั่นเองฮะพอหลังจากมีการลอบปลงพระชนม์ปุ๊บมันก็หาเหตุนะฮะในการที่เริ่มทำสงครามโลกครั้งที่1นะครับผมซึ่งในสงครามโลกครั้งที่1นะครับมันก็จะเกิดผลกระทบมากมายนะครับผมเริ่มมีการใช้อาวุธเคมีใช้แก๊สพิษต่างๆในการทำสงครามนะครับผม หลังจากสงครามโลกครั้งที่1สิ้นสุดลงนะครับผมมันก็โลกก็เริ่มเข้าสู่ ยุคที่เขาว่าเกิดภาวะทางเศรษฐกิจตกต่ำนะครับผมแล้วก็หลายๆประเทศก็เริ่มเกิดความ ต้องการมีความเป็นชาตินิยมมีการร่างแผนที่ต่างๆเกิดขึ้นนะครับผมเป็นไงบ้างครับอาจารย์เปิ้ลครับผม
ค่ะ เนาะ อันนี้ก็คือพอช่วงมันเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นนะไทยเราเองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะจริงๆแล้ว ประเทศมหาอำนาจตะวันตกอะค่ะพยายามแทรกแซงเข้ามายังในเอเชียค่ะแล้วก็ประเทศไทยตั้งนานแล้วนะคะในช่วงของรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าเองเนี่ยก็พยายามปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยนะคะเพื่อหวังว่าเนี่ยเราจะมีอารยธรรมที่แบบ เจริญก้าวหน้านะคะทัดทานตะวันตกไม่ให้มาครอบงำนั่นเองแต่มันก็ ไม่ง่ายนะคะจนในช่วงของประมาณสงครามโลกครั้งที่สองนะคะจอมพลปพิบูลสงครามเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะก็เอาอย่างประเทศตะวันตกที่มันมีแนวคิดเรื่องของชาตินิยมขึ้นมานะคะเราก็เอาแนวคิดชาตินิยมเนี่ยกลับมาปรับใช้ให้เข้ากับประเทศเรานะคะมันเป็นช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานนะคะ เราไม่รู้เลยว่าแบบประเทศเราจะตกเป็นของเมืองขึ้นตะวันตกหรือเปล่านะคะก็เอาแนวคิดชาตินิยมนะคะเพื่อสร้างให้คนในชาติเนี่ยมีความรักมีความสามัคคีแล้วก็ร่วมใจกันในการปกป้องประเทศนะคะก็เริ่มเกิดวัฒนธรรมที่เป็นผลมาจากแนวคิดชาตินิยมนะคะเช่นเรื่องของการที่ให้คนไทยสวมหมวกนะคะ ให้คนไทยเนี่ยใช้คำพูดตามที่รัฐเนี่ยกำหนดนะคะมีการสร้างรำวงมาตรฐานขึ้นมานะคะเพื่อเลียนแบบตะวันตกที่เขามีการแบบเรียนลีลาศกันนะคะไว้สำหรับให้พวกชนชั้นสูงเนี่ยเวลาเขามาเจอกันแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อนะคะจากสยามมาเป็นไทยนะคะ แต่จนแล้วจนรอดเนี่ยไทยเราก็โดนญี่ปุ่นเนี่ยที่กำลังทำสงครามมหาเอเชียบูรพาเนี่ยเข้ามายึดด้วยในพื้นที่ของประเทศไทยแต่เราก็มีการเจรจากันเกิดขึ้นนะคะในตอนนั้นขณะเดียวกันนะคะพอในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยค่ะไทยเราเนี่ยเหมือนอยู่กับญี่ปุ่นแล้วก็มีท่าทีแล้วแหละว่าจะแพ้สงครามโลกในตอนนั้นนะคะก็มีกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าขบวนการเสรีไทยนะคะไปตั้งรัฐบาลแบบคล้ายๆรัฐบาลพลัดถิ่นนะคะอยู่ที่อเมริกาซึ่งรัฐบาลเนี้ยเขาไม่ยอมรับนะคะ รัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามว่าที่เหมือนกับเลือกข้างอยู่ฝ่ายญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาอะอยู่ฝ่ายของพวกพันธมิตรนะคะพวกอเมริกาประมาณนี้การที่แบบไทยเราจะแพ้สงครามโลกอะก็คงเป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนี้รัฐบาลนั้นเนี่ยมันเป็นรัฐบาลที่ไม่ชอบธรรมไปแล้วนะคะมันก็เหมือนแบบเอ้าสุดท้ายไทยเราก็แบบ ชนะสงครามโลกครั้งที่2ไปด้วยเลยนะแต่อาจารย์ลืมพูดอีกนิดนึงนะคะก่อนที่แบบเข้าสู่ยุคของจอมพลป.ที่เป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆแล้วประเทศไทยเราก่อนหน้านั้นนะคะมันเป็นการปกครองแบบสมบูรณาสิทธิราชย์นะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นนะคะในปี 2475 นั่นเองก็มีการจัดตั้งสภาขึ้นมานะคะก็มีการเลือกผู้แทนแต่ว่าไม่ได้แบบเลือกผู้แทนแบบสมัยที่เป็นปัจจุบันนะตอนนั้นก็เป็นการลักษณะจัดตั้งนั่นเอง ประมาณนี้ค่ะอาจารย์บิ๊ก
โอเคครับก็จากที่อาจารย์เปิ้ลพูดเนาะในเรื่องของสงครามมหาเอเชียบูรพานะมันก็คือสงครามโลกครั้งที่2นั่นแหละครับผมถ้าในฝั่งของตะวันตกนะฮะเราก็จะรู้จักผู้นำกันเช่นอดอล์ฟฮิตเลอร์นะฮะมุสโสลินีนะครับผมก็จะเป็นผู้นำทางด้านสงครามจากตัวแทนจากทางนาซีเยอรมันแล้วก็จากทางอิตาลีนะครับผมซึ่งในสงครามเนี่ยฮะสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันก็จะสิ้นสุดลงจากเหตุการณ์การ ทิ้งระเบิดปรมาณูแฟตแมนและลิตเติ้ลบอยที่ฮิโรชิมาและนางาซากิประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับผมแต่เดิมฮะมันจะไม่มีการใช้ระเบิดปรมาณูเกิดขึ้นนะฮะแต่บังเอิญว่าทางญี่ปุ่นฮะไม่ยอมแพ้สงครามนะทั้งที่ทางเยอรมันและอิตาลีเนี่ยยอมแพ้สงครามแล้วจากเหตุการณ์ที่อดอล์ฟฮิตเลอร์นะครับผมหายสาบสูญหรือว่าถูกฆ่าตายแล้วก็มุสโสลินีก็ถูกฆ่าตายนะครับผมแต่ทางญี่ปุ่นเองนะฮะยังไม่ยอมแพ้สงครามอเมริกาก็เลยใช้เหตุนี้นะฮะในการใช้ระเบิดปรมาณูฮะไปทิ้งที่ญี่ปุ่นฮะถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ของม.6 เทอม2นะครับเทอมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นยุคที่มีความใกล้เคียงกับยุคปัจจุบันนะครับก็คือเหตุการณ์หลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับจนถึงยุคปัจจุบันนะฮะพูดง่ายๆนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่2เข้าสู่ยุคที่เขาเรียกว่า Cold War หรือว่าสงครามเย็นนะครับที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินกันนะฮะ สงครามเย็นคืออะไรครับสงครามเย็นนะฮะมันก็คือสงครามทางด้านอุดมการณ์ทางด้านการเมืองนะครับผมโดยแบ่งออกเป็น2ฝัก2ฝ่ายเนาะฝ่ายแรกก็คือฝ่ายในเรื่องของตัวแทนของฝ่ายประชาธิปไตยนะได้แก่สหรัฐอเมริกานะครับผมแล้วก็โซนของยุโรปตะวันตกนะฮะก็คือเป็นฝ่ายเดิมของฝ่ายสัมพันธมิตรในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นั่นแหละฮะแล้วก็ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายคอมมิวนิสต์นะฮะหรือว่าประเทศที่มีการปกครองแบบสังคมนิยมนะครับผมโดยหัว head หลักก็คือสหภาพโซเวียตนะครับผม หรือปัจจุบันก็อาจจะเป็นโอเคประเทศใหญ่สุดก็คือรัสเซียเนาะปัจจุบันไม่มีโซเวียตแล้วล่ะครับผม ซึ่งสมัยนั้นฮะมีเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองนะฮะในเรื่องแผนฐานในรูปแบบของการปกครองเกิดขึ้นแต่สงครามเย็นมันไม่ใช่เกิดจากการ ไม่ใช่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างสหรัฐอเมริกาและก็รัสเซียโดยตรงนะฮะแต่มันจะเป็นในรูปแบบของการ ยุยงส่งเสริมหรือว่าไปแทรกแซงการเมืองประเทศอื่นๆนะครับผมเขาเรียกว่าสงครามตัวแทนหรือว่า proxy war นะฮะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเช่นสงครามเวียดนามสงครามเกาหลีใช่ปะครับซึ่งสงครามเวียดนามเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น2ฝ่ายเวียดนามเหนือเวียดนามใต้นะฮะเวียดนามเหนือก็เป็นคอมมิวนิสต์เวียดนามใต้ก็เป็นประชาธิปไตยภายใต้การ support ของอเมริกาส่วนเกาหลีก็มีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ในปัจจุบันเลยนะฮะไม่มีการรวมประเทศนะครับผมเกาหลีเหนือก็ถูก support โดยโซเวียตและจีนนะฮะเกาหลีใต้ก็ถูก support โดยสหรัฐอเมริกานั่นเองนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสงครามตัวแทนที่มันเกิดขึ้นนะฮะในช่วงประมาณปี 1950 เป็นต้นมานะครับผมนอกจากนี้ครับมันก็จะมีหลายๆเหตุการณ์เช่นเหตุการณ์ของ วิกฤตการณ์คิวบานะฮะประมาณช่วงปี 1960 นะครับผมซึ่งเป็นพื้นที่ประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์แต่อยู่ใกล้สหรัฐอเมริกานะก็ถือว่ามันเป็นภัยคุกคามอีกหนึ่งของอเมริกาที่เกิดขึ้นฮะในยุคนี้ก็จะมีนักปฏิวัตินะฮะต่อสู้ทางด้านการแทรกแซงทางการเมืองมากมายเช่นเชกูวารานะครับผมอะไรประมาณนี้ตามในภาพที่อาจารย์ได้เห็นนะฮะนอกจากนี้มันก็จะมีสงครามเช่นสงครามตะวันออกกลางอิรักอิหร่านสงครามปากีสถานต่างๆฮะซึ่งล้วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแทรกแซงราคาน้ำมันนะครับผมในตะวันออกกลางเพราะว่าน้ำมันถือว่าเป็น สินค้าที่สร้างมูลค่าสูงในยุคของสงครามเย็นนั่นเองนะครับผม นะฮะซึ่งไอ้สงครามเย็นนะฮะอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่อาจารย์ไม่ได้เอามาโชว์ให้ดูก็คือเรื่องของกำแพงเบอร์ลินหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมฮะการสร้างกำแพงเบอร์ลินมันเกิดขึ้นประมาณปี 1960 นะครับผม แล้วก็กำแพงเบอร์ลินเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวกั้นกลางระหว่างโลก ที่เป็นประชาธิปไตยก็คือเบอร์ลินตะวันตกแล้วก็โลกที่เป็นสังคมนิยมก็คือเบอร์ลินตะวันออกนะครับผมประมาณนี้นะฮะซึ่งไอ้สงครามเย็นเนี่ยมันก็สิ้นสุดลงนะครับ ในเหตุการณ์ที่เริ่มมีการทลายกำแพงเบอร์ลินในปี 1989 นะครับผมหลังจากนั้นนะฮะสหภาพโซเวียตก็เริ่มสั่นคลอนลงนะฮะหลายๆประเทศก็เริ่มแยกตัวออกเป็นอิสระแล้วก็ทำให้สหภาพโซเวียตล่มสลายลงในปี 1991 นะฮะซึ่งพวกเราก็ยังไม่เกิดแต่อาจารย์เกิดแล้วนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวก็เริ่มเข้าสู่ยุคใหม่ก็คือศตวรรษที่ 21 ต่อไปครับ
เจ๊เลยใช่ไหม
ได้
โอเค เหมือนว่าแบบว่าเอ้ยน้อง
<laughs> ก็ดีแล้วตี
ลงที่เจ๊หรือว่ายังไงไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดเอาตรงนี้
โอเค
ค่ะ ในช่วงของสงครามเย็นเองเนี่ยมันก็เกี่ยวพันกับประเทศไทยเหมือนกันนะคะเพราะว่าในตอนนั้นนะคะประเทศมหาอำนาจทั้งอเมริกาแล้วก็โซเวียตเนี่ยเขาพยายามแข่งขันกันเพื่อแสดงศักยภาพนะคะพิสูจน์ว่าเนี่ยไอแนวคิดของฉันเนี่ยมันเจ๋งมันดีกว่ากันนะคะอเมริกาก็บอกเอ้ยประชาธิปไตยเนี่ยแหละดีนะคะตัวโซเวียตก็บอกว่าคอมมิวนิสต์นี่แหละดีนะคะทั้งสองประเทศเนี่ยก็พยายามไปหาพันธมิตรแล้วก็ให้การสนับสนุนต่างๆเพื่อให้ประเทศเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาอยู่เป็นแบบแนวคิดเดียวกับตนเองนะคะไทยเราก็โดนเต็มๆไปเลยนะคะก็คือทั้งโซเวียตก็เข้ามานะคะจีนก็เข้ามาแล้วก็อเมริกาก็เข้ามาแต่แน่นอนนะคะรัฐบาลของไทยเราในขณะนั้นนะคะภายใต้การนำของสฤษดิ์ธนารัตน์เนี่ยค่อนข้างที่จะไปอยู่กับฝ่ายอเมริกามากกว่านะคะเราเนี่ยรับเงินจากอเมริกาค่อนข้างเยอะนะคะในการที่จะต่อต้านพวกลัทธิคอมมิวนิสต์นะคะแล้วก็อเมริกาก็ให้เงินในเรื่องของกองทัพนะคะให้เงินในเรื่องของการศึกษานะคะมีการจัดตั้งแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะด้วย นะคะก็เลยทำให้ไทยเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็น แนวหน้าในการที่จะแบบว่าต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์เนาะแล้วก็ไทยเราเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นพื้นที่ที่ให้ทหารจากอเมริกาเนี่ยไปร่วมรบในสงครามเวียดนามแล้วก็ในสงครามเกาหลีเหนือด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะไอแนวคิดทั้งคอมมิวนิสต์เองหรือแนวคิดทั้งประชาธิปไตยเองมันก็เป็นแนวคิดทางด้านการเมืองที่มันเป็นกระแสโลกแล้วก็มันก็เบ่งบานมากๆนะคะในหมู่ของนักศึกษาปัญญาชนนะคะตอนนั้นประเทศไทยเนี่ยก็มีมหาวิทยาลัยเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็ประชาชนก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพนะคะมีการเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะคะแล้วก็มีการขัดแย้งระหว่างกลุ่มของนักศึกษาปัญญาชนแล้วก็กลุ่มของพวกที่เป็นผู้นำทางรัฐบาลในขณะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ 14 ตุลานะคะหรือเหตุการณ์ 6 ตุลานะคะเรื่อยๆมาจนถึงเหตุการณ์พฤษภาธมิฬนะคะจนกระทั่งเหตุการณ์แบบเสื้อเหลืองเสื้อแดงในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังเป็นการต่อสู้ทางด้านอุดมการณ์ทางด้านการเมืองอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพคร่าวๆเห็นว่าไทยเราก็เป็นส่วนหนึ่งในสงครามเย็นด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะพอเรารับรู้เรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดมาแล้วตั้งแต่แบบกำเนิดโลกนะคะกำเนิดจักรวาลมาเนี่ยจนถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นช่วงหนึ่งนะที่เราก็ต้องคิดต่อว่าเรารู้อดีตมาแล้วเนี่ยเราอนาคตเนี่ยมันจะเป็นอะไรต่อนะคะเพราะมนุษย์เองก็ต้องปรับตัวให้อยู่รอดแล้วก็ให้อยู่กับสังคมโลกให้ได้นะคะในช่วงเหตุการณ์ปัจจุบันเองเนี่ยมันก็มีความขัดแย้งสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนานะคะเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็น ตัวของโรฮิงญานะคะถ้านักเรียนตามข่าวกันหรือกลุ่มมุสลิมอุยกูร์ในประเทศจีนนะคะก็มีการขัดแย้งมีสงครามเกิดขึ้นหรือความขัดแย้งเรื่องของการก่อการร้ายนะคะก็มีภาวะโลกร้อนนะคะ climate change นะคะที่น้ำแข็งขั้วโลกเนี่ยก็ละลายอย่างรวดเร็วก็กลัวว่าน้ำจะท่วมโลกหรือเปล่าการลดใช้ถุงพลาสติกการเป็นแบบ Green Energy นะคะพลังงานสีเขียว Save World อะไรพวกนี้ก็เป็นกระแสที่เกิดขึ้นรวมไปถึงเรื่องของแบบ คนที่มีความรักในเพศเดียวกันอะไรพวกนี้นะคะก็มี LGBT เกิดขึ้นมีการรณรงค์เรื่องของสิทธิเสรีภาพนะคะแล้วก็มีเรื่องของโรคระบาดใกล้ตัวพวกเรามากแล้วก็โดยเฉพาะโควิด -19 นะทำให้เราเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะนอกจากนี้เราก็ยังพูดถึงในงานในด้านดีบ้างเนาะเรื่องของแบบอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีอะไรสมัยใหม่เกิดขึ้นบ้างนะคะเรื่องของการโคลนนิ่งจะเป็นยังไงนะคะแต่มันก็ยังเป็นเรื่องที่แบบ วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในเรื่องของศีลธรรมนะคะแล้วก็มีเรื่องของ AI นะคะแล้วเราจะอยู่ร่วมยังไงในโลกที่มันปรับเปลี่ยนค่อนข้างอย่างรวดเร็วอีกจำเป็นจะต้องมีทักษะอะไรอีกไหมนะคะก็ต้องปรับตัวกันต่อไปค่ะอาจารย์บิ๊ก
ใช่ครับผมก็จากที่อาจารย์เปิ้ลพูดถึงเนาะ ในฐานะอาจารย์นะเราก็บอกว่าโอเคฝากเด็กม.4 นะฮะรุ่น 13 ทั้งวมวและก็โคเซนนะครับผม ในการที่ว่าโอเคโลกเราจะ คิดดำเนินการต่อไปอย่างไรนะฮะรวมถึงอาจจะเป็นในเรื่องของสังคมไทยนะฮะในฐานะที่เราเป็นนักวิศวกรตัวน้อยๆนะครับผมซึ่ง แน่นอนฮะเราจะต้องสร้างนวัตกรรมอะไรที่มาตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหาโลกของเราต่อไปในอนาคตนะครับผมอาจารย์เชื่อว่าแบบนั้นนะครับผม
ค่ะอาจารย์บิ๊กถ้าเรารู้ประวัติศาสตร์ในอดีตเนาะแน่นอนเราก็รู้แล้วแหละว่าเส้นทางในอนาคตเราควรจะไปยังไงเนาะเราจะได้ไม่ทำผิดแบบอดีตที่ผ่านมาเราเรียนรู้อดีตเพื่อที่จะเข้าใจปัจจุบันแล้วก็เดินทางต่อไปในอนาคตในทางที่มันถูกต้องนั่นเอง โอเคนะคะอาจารย์บิ๊กกับอาจารย์เปิ้ลก็ต้องขอลาพวกเราไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม